สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้พบกับครูมดนะคะ จากกิจกรรมเมื่อกี้นี้คุณตุ๊กได้บอกเด็กๆไปแล้วว่าวันเข้าพรรษามีความสำคัญอย่างไร แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างที่นักเรียนควรปฏิบัติใช่ไหมคะ มีกิจกรรมหนึ่งน่าสนใจมากเลย คือกิจกรรมถวายเทียนเข้าพรรษานั่นเองค่ะ เพื่อซึ่งชาวพุทธเนี่ยเชื่อกันว่าการถวายเทียนเข้าพรรษาจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสดใสสว่างไสวเหมือนแสงเทียนไงคะ งานประดิษฐ์วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำเทียนเข้าพรรษากันค่ะ เด็กๆอยากทำหรือยังคะถ้าอยากทำเรามาทราบกันก่อนว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง ดูเลยค่ะ 1. กระดาษขนาด 12 x 15 เซน2แผ่นนะคะ 2. กาวค่ะ 3. เศษกระดาษที่นำเป็นแสงเทียนนะคะ ค่ะ คราวนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการผลิตพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ผู้ปกครองหยิบกระดาษออกมา2แผ่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว วางคู่กันแล้วก็ ทากาวจาก1แผ่นนะคะ จากตรงไปปลายแผ่นหนึ่ง แล้วก็เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาวางทับกันเป็นแบบนี้ค่ะ จะได้เป็นแหลมๆเหมือนสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้น ให้น้องนะคะให้เด็กๆพับขึ้นไป ปลายนี้ขึ้นไปข้างบน พับปลายนี้ทับมา พับสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนหมดแผ่นเลย พับไปพับมา ซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยให้น้องๆมีสมาธินะคะ เกิดทักษะ EF ในเรื่องการจดจ่อใส่ใจนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ด้วย พร้อมทั้งพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงด้วยนะคะ เวลาหยิบจับดินสอได้มั่นคงเขียนหนังสือสวยๆเนอะ พับไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแผ่นแบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็นำกาวมาทาทับไป กดทับ อาจจะเหลือมุมนิดหน่อยเราก็ตกแต่งใช้กรรไกรตัดตกแต่งมันนะคะ ให้มันพอดีอย่าให้มันเหลือเยอะ เสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆนะคะ หยิบเอาเปลวไฟที่ครูแจกไปให้แล้วนะทำเรียบร้อยแจกไปให้แล้วนะคะ ออกมา นำมาทากาวจากด้านล่างตรงนี้นะคะ ทาด้านหนึ่งหรือสองด้านเลยก็ได้นะคะ เมื่อทาเสร็จแล้วให้นำไปติดด้านบน แบบนี้ค่ะ เป็นไงคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปผลงานที่สร้างเสร็จแล้วส่งมาให้ครูเป็นการบ้านด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเรียนรู้กันว่าครูจะมีอะไรมาสอนเด็กๆอีก สัปดาห์นี้ก่อนจากกันไปคุณครูมีเรื่องฝากเด็กๆด้วยค่ะ ว่าอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญด้วยในวันเข้าพรรษาด้วยนะคะ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่ สัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย